ครับผมเดี๋ยวผมพาแวะดูชมแบบนี้กันนะครับผมก็เป็นไม้ฮอลแลนด์นะ กำลังจะเลี้ยงฮอลแลนด์นะครับผมก็ผมว่าจะมีความสวยนะความคลาสสิกในตัวของเขานะก็ บางต้นก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ครับผมต้องดูการเลี้ยงการดูแลอีกในช่วงหนึ่ง ไปในระยะหนึ่งนั่นแหละ ก็อาจจะได้ไม้ที่ใหญ่ๆนะผมเลือกมาลดน้ำนะ ดอกก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับผมก็ในสไตล์ของเขาเองนะ อันนี้เป็นฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เหล่านี้เป็นฮอลแลนด์ที่ปรับปรุงนะ ออกเล่าไหมออกเล่าปัดของเนาะสอดปั๊บหล่นไหมสอดเล่าไหม ก็แวะมาประมาณนี้นะมาดูกัน ดอกก็เป็นแบบนี้กัน ไม้เหล่านี้ก็มีน้ำนะน้ำไหลมายังไม่ได้รดน้ำมาเพราะต้องออกไปทุ่งนาก่อน อ๋อเห็นดอกนี้บาน อันนี้ดอกซ้อน ถ้าให้น้ำเนี่ย โอกาสงามมีสูงนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้ำหาเวลารดน้ำ ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เหนื่อยเหมือนกัน เรื่องงานเราก็เหนื่อยแล้วโอเคนะครับขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมผมต้องออกไปทุ่งนาก่อนนะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีครับ